สวัสดีค่ะ วันนี้ดาวก็จะมาแชร์ไอเดียในการนำไม้แขวนเสื้อเก่า เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ค่ะ ขอบอกเลยว่าวิธีที่จะมาแชร์วันนี้เนี่ยทำง่ายมากๆ มีไม้แขวนเสื้อเก่าแค่ไหนก็สามารถนำมาใช้ได้นะคะ เดี๋ยวมาดูไอเดียที่ดาวจะนำมาแชร์วันนี้กันเลยค่ะ ที่ดาวจะทำวันนี้นะคะ ก็คือดาวจะใช้ไม้แขวนเสื้อ1อันแบบนี้นะคะทำเป็นที่แขวนกระถางค่ะ ขอบอกว่าทำได้ง่ายๆ ไม่ต้องใช้อะไรเลยนะคะ แขวนกระถางได้ถึง2กระถางเลยค่ะ ก่อนอื่นเนี่ยจะเอาไม้แขวนเสื้อ1อันนะคะ มายืดให้ยาวแบบนี้ก่อนค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็ทำตามนี้เลยนะคะ ดาวจะ ค่อยๆนะคะ ดึงปลายไม้แขวนเสื้อค่ะ มาคล้องที่ตรงตะขอแขวนนะคะ แบบนี้ พอได้แบบนี้ทีนี้เราก็จะจัดค่ะ โดยเราจะบิดนะคะ บิดเอาข้างบนด้านบนเนี่ยให้อยู่ด้านล่างนะคะ บิดแบบนี้ แล้วก็ค่อยๆดัดไม้แขวนเสื้อนะคะสองข้างค่ะ ที่เป็นรูแบบเนี้ย ทำให้เป็นวงกลมนะคะ ให้กลมมากที่สุด ค่อยๆดัดไปแบบนี้นะคะ ค่อยๆดัดแบบนี้ เพื่อที่เราจะหากระถางเอามาใส่ค่ะ ส่วนที่เป็นตะขอเกี่ยวนะคะ เราก็จะดัดไปข้างหลังค่ะ แล้วก็ จัดแต่งให้แบบว่ากลมๆเลยนะคะ แบบนี้ วิธีนี้เนี่ยเราใช้แต่ไม้แขวนเสื้ออย่างเดียวเลยนะคะ ไม่ได้ใช้อย่างอื่นเลยค่ะ หลังจากเสร็จเรียบร้อยนะคะ ดาวก็ จะใส่เป็นคุณนายใบด่างที่เราปลูกไว้ในกระถางนะคะ แบบนี้ค่ะ เอาเป็นอีกอันคุณนายใบด่าง อีกอันเป็นเศรษฐีเรือนแก้ว ไม่เอา เอาคุณนายใบด่างทั้งคู่นะคะ ใส่เป็นคุณนายใบด่างค่ะ ก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ แบบนี้ นี่ แบบนี้ แล้วก็ยกขึ้นมานะคะ ก็จะคล้องเข้าตรงนี้พอดีค่ะ แล้วเราก็ยกนะคะ นี่ยกได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็ไปหาที่แขวนกันเลยค่ะ แล้วก็จะแขวนไว้แถวนี้นะคะ นี่ ค่ะ แค่นี้นะคะ เราก็จะได้ ไม้แขวนสวยๆนะคะ ประดับหน้าต่างนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นระเบียงบ้านก็ได้ค่ะ โดยที่เราไม่ต้องไปหาซื้อที่สำหรับแขวนต้นไม้เลยนะคะ อันนี้ก็เราเป็น เศรษฐีเรือนแก้วที่เราทำไว้นะคะ อันนี้ก็เป็นคุณนายใบด่างที่เราเพิ่งจะทำเมื่อกี้เนี่ยค่ะ วิธีนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเปลี่ยนต้นไม้ได้ด้วยนะคะ ก็คือถ้าเราไม่ต้องการเอาต้นนี้มาปลูกนะ เราก็เปลี่ยนกระถางได้ค่ะ แล้วก็เอาไปวางเป็นแถวเป็นระเบียงได้เลยนะคะ เอาไปแขวนตามต้นไม้ก็ได้เหมือนกันค่ะ เป็นวิธีการง่ายๆในการเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับบ้านของเรานะคะ และนี่ก็เป็นวิธีง่ายๆที่เรามาแชร์กันค่ะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีนี้เนี่ยไปลองทำตามกันดูนะคะ ขอบอกเลยว่าง่ายมากๆ แล้วก็ไม้แขวนเสื้ออันเดียวเนี่ยสามารถแขวนได้ถึง2กระถาง แล้วก็ไม่ต้องใช้ตัวช่วยใดๆเลยค่ะ ใช้แค่ไม้แขวนเสื้ออย่างเดียวเลย ก็ลองเอาไปทำตามกันดู สวัสดีค่ะ